ก็เลยแบบว่า หลุดไปนิดนึง ครับก็ อยากเป็นหมาหมาไหม โอ้โห ครับเป็นไงกันบ้างครับชอบไหม ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม โอ้โห สุดยอดแรงไม่ตกจริงๆครับ ก็ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวครับ เมื่อกี้มีตีลังกาด้วยนะอยากอวดมากเลย อันนั้นอันนั้นซ้อมนานมากเลยนะ เอาอีกเหรอ โห เอาอีกทีนึงเหรอ โอ้โห ไม่ดีมั้งไม่ดีไม่ดีครับก็ ไม่ได้มาแค่ นี้ครับผมมีอีก หนึ่งเพลงที่ อยากจะมอบให้ทุกคนเหมือนกันครับ ก็ ไม่รู้ว่า ตอนนี้แม่นั่งอยู่หรือเปล่าหรือว่าใครของข้างนอกนะครับ อยู่ไหม เฮ้ยอยู่เหรอ โอ้ อ่า เพลงต่อไปนี้ครับผมอยาก ร้องให้ แม่นี่แหละ คือ แม่ผมเป็นเป็นคนอีสาน แล้วทีนี้เพลงต่อไปเนี่ยที่ผมจะร้องเนี่ย แป๊บนึงนะไว้เล็ดพันคอ ข้างมาเดี๋ยวนะ โอเครอแป๊บนะ ครับ ได้ครับอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนไมค์แป๊บนึงนะแป๊บนึงโทษที แน่นอนอยู่แล้วเก่งมากเลย ยอกยอก ครับก็เพลงต่อไปนี้ผมอยากร้องให้แม่ผมครับเป็นเป็นเพลงอ่าอีสานนิดหน่อยครับก็ อ่าอยากขอบคุณแม่ครับที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นพลังบวกให้ผมแล้วกันในทุกๆวันครับผม อ่าเวลาผมแบบว่า ผมเครียดผมเหนื่อยอะไรเงี้ยผมก็จะไป คุยกับแม่อะไรเงี้ยครับ ก็ แม่เขาก็จะคอยบอกว่า เออแบบว่าสู้ๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า มันไม่ไม่ได้ยากเลยสิ่งที่ทำอยู่อะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยอย่าคิดเยอะผมเป็นคนคิดเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า จะเครียด อ่าเยอะครับแม่ก็บอกว่าอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียดอะไรเงี้ย ใช่ ครับ ก็เพลงนี้ความหมายดีมากครับ ก็อยากให้ มอมมีครับ แล้วก็มามาทุกคนนะครับ ลองลองฟังดูครับ ใช่